วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Trasher ค้นหาถังขยะภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ขั้นตอนแรกจะให้ผู้ใช้งานเลือกลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อผู้ใช้งานเลือกลงทะเบียน จะให้ผู้ใช้งานกรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสนักศึกษา หรือรหัสบุคลากร รหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่านค่ะ จากนั้นกดลงทะเบียน จะกลับมาที่หน้าลงทะเบียน และเข้าสู่ระบบเพื่อให้ผู้ใช้งานได้เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันค่ะ จากนั้นจะให้ผู้ใช้งานเลือกว่าเป็นนักศึกษาหรือบุคลากร หากผู้ใช้งานเป็นนักศึกษา จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งาน รหัสนักศึกษา รหัสผ่าน และเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ หากผู้ใช้งานเป็นบุคลากร จะให้ผู้ใช้งานกรอกชื่อผู้ใช้งาน รหัสบุคลากร และรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันค่ะ หากผู้ใช้งานลืมรหัสผ่าน จะทำการให้ผู้ใช้งานกรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสนักศึกษาหรือรหัสบุคลากร และรหัสผ่านใหม่ จากนั้นยืนยันรหัสผ่าน และกดรีเซ็ตรหัสผ่าน เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าสู่ระบบได้อีกครั้ง
หน้าจอ Home นะคะ ก็จะแสดงฟังก์ชันค้นหาถังขยะค่ะ เมื่อผู้ใช้กดฟังก์ชันค้นหาถังขยะนะคะ จะแสดง map ขึ้นมาค่ะ ผู้ใช้สามารถกดค้นหาถังขยะค่ะ เมื่อผู้ใช้กดค้นหาถังขยะนะคะ ก็จะระบุถังขยะที่ใกล้ที่สุดค่ะ และก็มี และก็มีประวัติการค้นหาของผู้ใช้ค่ะ ฟังก์ชันแยกขยะจากบาร์โค้ด เมื่อผู้ใช้กดฟังก์ชันแยกขยะจากบาร์โค้ดนะคะ ก็จะทำการสแกนบาร์โค้ดนะคะที่อยู่บนขวดค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะระบุนะคะว่าขยะเนี่ยทิ้งที่ขยะไหนได้ค่ะ น้องบินบินนะคะ ก็จะให้คำแนะนำค่ะ ว่าขยะที่เราสแกนมาเนี่ยสามารถทิ้งถังขยะไหนได้บ้างค่ะ ฟังก์ชันบริจาคเงินนะคะ เพื่อรีไซเคิลขยะค่ะ เมื่อผู้ใช้กดเข้าฟังก์ชันบริจาคนะคะ ก็จะแสดงจำนวนเงินในกระเป๋าของผู้ใช้ค่ะ แล้วก็สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการบริจาคได้ค่ะ ผู้ใช้นะคะสามารถกดเติมเงิน และจะไปหน้าเติมเงินผ่านบัญชีธนาคารได้ค่ะ ฟังก์ชัน เอ ไอ Chat น้องบินบินนะคะ เมื่อผู้ใช้กดเข้าฟังก์ชัน เอ ไอ Chat น้องบินบินนะคะ ก็จะเข้าสู่ เอ ไอ Chat น้องบินบินค่ะ ผู้ใช้นะคะสามารถพิมพ์โต้ตอบกับ เอ ไอ Chat น้องบินบินได้ค่ะ หน้า Green Story นะคะ จะประกอบไปด้วย Trash Master ค่ะ และก็ Leaderboard ค่ะ Leaderboard นะคะ จะสามารถแสดงผู้เล่นนะคะที่ได้แต้มจากการทิ้งขยะมากที่สุดในแต่ละเดือนค่ะ Green Story นะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้แชร์เหตุการณ์ต่างๆ โดยสามารถพิมพ์ข้อความและเพิ่มรูปภาพ จากนั้นสามารถกดแชร์ได้ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนที่ผู้ใช้อื่นนะคะ แชร์เนื้อหาค่ะ เราสามารถทำการกดไลค์และคอมเมนต์ได้ค่ะ เมื่อกดเข้ามาใน Trash Master นะคะ จะแสดงปุ่มเริ่มค่ะ แล้วก็คะแนนสูงสุดที่ผู้ใช้ทำได้ค่ะ เมื่อกดปุ่มเริ่มนะคะ จะแสดงเกม Trash Master ค่ะ เกมนี้จะให้เราทิ้งขยะตามที่ระบบสุ่มมาให้ หากทิ้งลงถังถูกต้องจะได้คะแนน ถ้าไม่ถูกนะคะจะโดนหักคะแนนค่ะ เมื่อสะสมแต้มนะคะ ก็จะมีประวัติแบบทดสอบตะกร้าสินค้า แล้วก็ชื่อของผู้ใช้แสดงแต้มของผู้ใช้นะคะ ว่ามีจำนวนกี่แต้ม ข้างล่างสุดนะคะ จะเป็นแลกแต้มค่ะ จะระบุนะคะว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยใช้แต้มกี่แต้มในการแลกค่ะ แบบทดสอบนะคะ ก็จะเป็นแบบ choice สี่ตัวเลือกค่ะ ให้ผู้ใช้สามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้ค่ะ ตะกร้าสินค้านะคะ เมื่อกดตะกร้าสินค้าเข้ามานะคะ จะแสดงสินค้าที่ผู้ใช้เพิ่มเข้าไปในตะกร้าสินค้า แล้วก็จะรวมว่าต้องใช้แต้มกี่แต้มในการแลกสินค้าค่ะ
ต่อมาจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนนะคะ เราจะเลือกที่การแจ้งเตือนกิจกรรมค่ะ ก็จะแสดงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้ค่ะว่าสนใจกิจกรรมไหนนะคะ ก็กดเข้าไป แล้วก็จะแสดงรายละเอียดกิจกรรมนั้นๆค่ะ ต่อมาจะเป็นการแจ้งเตือนขยะเต็มนะคะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกที่จะพิมพ์ประเภทของถังขยะหรือไม่พิมพ์ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ข้างถังขยะค่ะ เมื่อสแกนเสร็จนะคะ จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่าขอบคุณสำหรับความร่วมมือ และเราจะดำเนินการจัดการขยะโดยเร็วค่ะ จากนั้นผู้ใช้งานสามารถแตะที่ใดก็ได้เพื่อดำเนินการต่อค่ะ ต่อมาจะเป็นการแจ้งเตือนบริการจัดการขยะขนาดใหญ่นะคะ เมื่อผู้ใช้งานนะคะกรอกชื่อขยะ รายละเอียดขยะ รูปภาพขยะ วันเดือน ปีที่จะเข้ารับขยะ และก็สถานที่เข้ารับขยะ ไปจะเป็นการเลือกบริการจัดการขยะขนาดใหญ่นะคะ โดยเราจะให้ผู้ใช้งานนะคะกรอกชื่อขยะ รายละเอียดขยะ และอัปโหลดรูปภาพขยะ จากนั้นเลือกวันเดือนปีเวลาที่เข้ารับขยะ และสถานที่ในการเข้าไปรับขยะค่ะ เมื่อผู้ใช้งานกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดเสร็จสิ้น และแตะที่ใดก็ได้เพื่อดำเนินการต่อ ต่อมาจะเป็นในส่วนของบัญชีผู้ใช้ ผู้ใช้สามารถดูรูปภาพได้ ถ้าผู้ใช้งานเลือกบัญชีของฉัน จะแสดงเป็นข้อมูลชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสนักศึกษา ชั้นปีและคณะ และรหัสผ่านของผู้ใช้งาน เมื่อผู้ใช้งานเลือกบันทึกการแยกขยะ จะแสดงผลบันทึกการแยกขยะ เมื่อผู้ใช้งานมีการสแกน คิว อาร์ Code ของถังขยะนั้นๆ หรือเป็นการแจ้งเตือนถังขยะเต็ม และจะแสดงจำนวนแต้มที่ได้รับ ผู้ใช้งานต้องการออกจากระบบ ให้เลือกออกจากระบบ และยืนยัน แล้วจะกลับไปสู่หน้าเริ่มต้น